สวัสดีพี่น้องเมื่อน,นี้เขาฉีไปดำหน้าเขาเนาะพี่น้องไปดำซอยมีไงเลือดมีไงเลือดเป็นลูกกาเอยายักษเหมือน,นีงพวกไงผู้เป็นขาดไทยอะไรกด็ดำมาเยอะดำสองสามคนเขาเนาะเขาพวกมีสันนิพี่น้องตอนนี้ก็เจาะก็ดำแ,แ,แล้วแถวเขี่ยมใบก็เกือบเลี่ยงไปสุดเลยพี่น้องยังเลี้ยแต่เฮาและยังเลี้ยซองถุงพี่น,น้อง ให้พหญ่เออให้บปาดมาส่งก็เมื่อกี้อะเมื่อกี้เราอิตาโปดมากพี่เนาะมาส่งแค่มบาเนาะพอบุญยางไก่เนี่ยยางมาแต่บาหอดแต่เขื่อนหอก็โยกปวดไก่แล้วก้นแล้วเกือบหาซี่ปูจักหาซี่เพรศิ่นเลยพี่เนาะเอาถ้าเหลวพอถุงเลยเนาะถุงหนึ่งแล้วยังพอวายอยู่เนี่ยก็จะดำไปแล้ว เดือแต่ห้าวยักษ์มาพี่น้องมาเนี่ยตั้งใจเขากินข้าวเลี้ยงเนาะทีไม่ดำซอยมีเยือกันมาเนี่ยหน้ากับมีดามซ้ำหายหนึ่งพี่น้องดำซ้ำหายอะไรก็ลงหลุเมือนยักษ์ลงหลุมๆหายใหญ่สองหายเนาะมีหน้าไอ้นี่นะมีหายใหญ่สองหายหนึ่งพี่น้อง lẽo lái lẹp vìn ông nhặng ngang nhặng tới theo nó nọ lẹo mặt không bỏ gỗ nó tới nỉ นี่เลยกันสีเหอีกแล้วไก่สีเหล่ยแล้วหามีน้องวันนีผู้มันกำลังใช้หามีหนาเนาะหมีหนามท่ามหเนาะหมันชีมเนี่ยมันมีหนาเนาะสีเียงแล้วแบบนี้พี่นนอง นี่เหลือแต่หน้ามีอะไรลือเนาะหน่าหน้ามีอะไรลือน้อยเดียวน่ะน่ะล้วก็แล้วไฮหนึ่งช่วงไฮถึงหฮนั่นมู้อ่านนี่พี่น้องให้น่ให้น้อยเนาะเท่าเทีงก็มี่ซ้อมไฮนี่ละมี่หนำพี่เนาะไปยังพูดยังคุดเจหน้าอยู่เนาะได้ราขาดให้นั่นกัน ตอนนี้พญายิ่งพวกเรังขาเน,นีพี่น้องไก่ชีเล่อแล้วะนก,กับอะไรล,ลงดำเนเนาะวันนี้พี่น้องลงกไฮที่สองกันเนาะวันนี้เป็นขาแหลกแลยเนาะตอนนี้ก็แปดมุ่งปลายเนาะแปดมุ่งคืนประมาณนี้ลพี่น้องไก่ชีเลอแล้ววันนี้พี่น้องเนี่หน้าหน้าเบางพวกพวมเนาะเนี่ยหน้าหน้าตัวนังวเท่ายดำ ไม่เลือเราใหญ่พูดก็ร่างเอารถลงไปท้ให้หลุมเนาะบอนมีหน้าไปเนาะนั่นแหละครับตอนนี้ใกล้สีเหล่แล้วเนาะพี่เนาะเหลือน้อยเดียวเนาะข้อมัเลือเหลือแล้วน้อยเดียวเหล้อวันนี้ให้นี่พี่เนาะพอดีฮะคนกะลงซอยมีเลือเนาะลงไปซอยให้หลุมเนาะพี่เนาะสีดำ้หลุมนั่นมีหน้าตอนนี้เราก็งง ก็มู่งสามสิบปลายเลยพี่น้องสชี่าวซีแล้วเนาะสชี่าวซีชิบก็มาล้างจานเขาขึ้นมาแต่หน้าเนาะพี่น้องนี่น้องหูเ้าเป็นพักแล้วแหละพี่น้องแก้มเ้าก็มีประกาศเขาเนาะพี่น้องเอามาแต่บ้านเนาะพักกำลังก็มีเอาปุ๊บเสียเท้าประกาศเขาเลยพี่น้องมันบ่บ่เขาเดียวเนาะตอนนี้เพิ่งกำลังปีอิงศิษเนาะ ตำหมูฮวงกินกับปีงศิลกกรแสร้อพี่น้องกินเรื่อยๆเนาะไก่กันเนาะกินแต่ไก่เลยกัอยากเบื่อพี่น้องขัวหมูเหมือหัวเมียนแต่เสาะเนาะขัวกินกับเขาฮวงเหมืนขัวมาปีงเลยเป็นเนี่ยพี่เนาะกินปีงเลยเนาะมาวันนี้พี่น้องมาตำหมูฮวงเนาะวันนี้เป็นภาคเมี่ยหายอะไพี่น้อง มันเียโคกับบมีเนาะเอาโคกปว่มา,าตซำเสหมอซุกเสือนต้ำเสหมอเลยพี่เนาะซุกเสือนเน,ะนะาะพี่เนาะก็เทียงก็ใส่ยูซองในเนาะอืมโคกกวดลงพี่เจ้ามาพี่น้องมาเนี่ย <c oughs> นั่งมาอาทีเพีชจะนอน,น้นมอยากแสร hai, ba, bốn, ra. Em mau có xẻp đi được. Tam giờ si. nó lượn lùng đi Nó, nó ở nhá

มาเบิกสีมื่บวงทีแสบอยู่พี่น้อแตลร้ายนวลายนะวางเป็นเสบนะบวงคนแต่้ายนวลายป่านล้วอน่หน้าก็มีนาของพอ

อ่าวันนี้ยอกนี่พี่เนาะอ่าขางี่จะมันเยอะขนไหนประมาณกับศูนย สี่มันดูบนะ่าเนาี่ยเสียบแล้วพี่น้องมันนะขาดต่มึงเน่าเนาะนี่ของนี่ของของของกู tạo thêm sụm biết ăn hóa thành uh, gì nó xẹp nó

ต้องเล่นเลหน้าตากับคเป็นตะกินเลยเนาะพี่เนาะกินอยู่หันอยู่หน้าคือเก่าเนาะมาเนี่ยปีงห่อกไก่สีชุกเลยพี่เนาะพอดี่ตำพอดี่ตำมะหุงแล้วเนาะพอดีขึ้นเอาไปกินพร้อมเดียวกันเลยแซ่พี่เนาะปีงปีงมม่กับเขากันอยู่แล้วเนาะกับตำมหฮุงเนาะพี่เนาะมาพี่เนาะมาเนี่ยจัดแล้วเนี่ยคเป็นตะตะกินเลยเนาะตำมะหุงกับปีงสีเนาะ มีกับผักแก้มกับมีอันประกาศเขาวนะพี่น้องแซ่บแซ่บมือนนี่มาเด้อพี่น้องปอกปลายเพสูตรสุกน็อตว่ากินเขาน้ำบาปวงเนาะมาเหมือนนี้มาลุยพี่น้องห้างรอยะกันจาเอาจะไม่เพิ่นก่อนนะกินงเกลียากิ่นน้ำบาปวงเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บมือนี่ต่ำหงงเนาะห้องหวานกับมีเวทครบสุดเนาะ นี้อืมแบ้ทำยังเสียใจเขาเนาะพี่น้องเขาเหมจากอันนี้เยใน่ไหยเขาเย็น าน,น้เขาจิตมือแลวพี่นอง เขาอ,อยู่รงไฮทงนาต้องเสีบอยู่แล้วพี่นนองลุ่มเงาพัดว่อยๆเนาะเย็นฐานอนอยู่ข้่อนี่เนาะต้องเปิดพัดลมเนาะจมน้ำปลาสาหน่ียนอนอยู่เทียงยออยยไฮเทียงนา mà dù vì thì sĩ uộn nhiều ra nó vuông là này mà dù thì, thì chắc là sĩ uộn mà chắc nó như thì chắc liền nên nó khăn nhẹ อข้าววันนี้คล้ายขาดแต่ปีเนาะพี่น้องตามหงย่างอยู่เนาะย่างแต่บโบลายพี่น้องคนบโบลายเนาะกินเนาะมันเนี่ยเหลือกอีมแล้วเพิ่นว่าเพิ่นนอนอยู่เนาะโอ๋อยิ่งแห้งมากินก่อนเพิ่นขึ้นมากิ่นกินก่อนเนาะเพิ่นหิวแห้งมาเนาะมของของหวานเขามีอยู่เนาะหมักนัดเนาะโอ้โคตรชุกเลยเมืองนี้เนาะ คือหวานเนาะพี่น้อง่ามันนี่หลังจากเขากินเขาแล้วเนาะพี่น้องพามังนากินเนาะกินของหวานต่อบาบนี้อ้าวสวยลูกใา่นี่มาเลยพี่นเนาะจะเปรี้ยวจะหวานเนาะมังนาเอามาแต่จากมิกเลยพี่เนาะทานเป็นเพี่อพาใส่ตุ่นี่คือสีแซ่บ้ยวแพี่น้องให้สีหวานเนาะมันเย็นเลย แซ่บแซ่บพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะพี่น้องถามากกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ส่องบะพวงปานทองไส่หลายเด้อพี่น้องฝากเพื่อนตั้งใจเด้อพี่น้องบ๊ายบาย